สวัสดีค่ะ มาพ้อกันคือเก่าจ้า กับช่อง Wimol Chaya พี่น้องจ้าตื่นขึ้นมาก็มาเว้ามาจ่ม จ่มคือเก่าอืมจะไปเป็นแนวใดมักเว้ามักจ่มคือเก่าพี่น้องเขามาฟังมาฟังพี่น้องสิเว้าให้ฟังเรื่องเก่าๆเดิมๆพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ อันเป็นเป็นจังซี่เด้อพี่น้องตื่นขึ้นมาก็ส่องโทรศัพท์นอนก็ส่องโทรศัพท์ส่องแล้วบ่แม่นว่าสิดีใจเด้อพี่น้องเสียใจพี่น้องเอ้ยยอดมันลงพี่น้องขึ้นหาลงสิบ ยี่สิบพี่น้องเอ้ยข่อยละงึดข่อยละนายพี่น้องจ๋าเออทุกคนเฮ็ดอีหยังก็สร้างมันต้องมีความหวังแม่นบ่จะอยากได้อยากมีอยากเด่นอยากดังกันสุคนพี่น้อง เออคันบ่อยากได้อยากมีอยากดังสิเฮ็ดเฮ็ดหยังเจ้าว่าบ่พี่น้อง ทุกคนก็อยากดังอยากได้อยากมี อืม แต่ขึ้นแต่เขาไปส่องเบิ่งยามใดมันลดหวบหวบลดซุมื้อจ้ะพี่น้องสิเอากำลังใจหม่องใดพี่น้องจ๋า ปากนั่นเว้าอยู่ว่าสู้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 นั่นพี่น้องเฮ็ดอืม เฮ็ดแล้วเบิ่งติล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ไปไสมาไสแทนที่สิฮอดห้าร้อยละเฮ็ดปานนี้พี่น้อง บ่ไปไสมาไสพี่น้อง สองร้อยอยู่ซ้ำนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ข้อยเข้าไปเบิ่งผู้อื่นเขาเขาก็มาหลังๆเจ้าของนี่ขึ้นหวบหาบหวบหาบลงก็สิลงหน่อยเฮาเจ้าของลงหลายกว่าหมู่พี่น้องคิดว่าจังซี่ เขาไปเบิ่งหมดสู่บ้านสู่ซองติดตามเขาแล้วหลายหม่องหลายแจพี่ได้พี่น้องเอ้ยเรื่องอันนี้อีหลีแนวโทรศัพท์ข่อยโทรศัพท์เครื่องเดียวพี่น้องเอ้ยดีแล้วได้พี่น้องข่อยก็ส่องหันส่องนี่พยายามไปหมดสู่หม่องสู่แจ แล้วก็ไปตอบคอมเมนต์เออโทรศัพท์เครื่องเดียวจะคิดเบิ่งมันก็ฮ้อนเร็วแบตก็หมดเร็วจังซี่พี่น้องเฮ็ดงานนี่ก็แบตหมดเร็วจังซี่เนาะจ้ะ อืม ว้ายคนเฮามันจะมันก็ท้อใจอยู่เด้พี่น้อง เป็นหยังสิบ่ท้อเจ้าคิดเบิ่งมันขึ้น ขึ้นน้อยๆลงหลายๆจังซี่เออเฮ็ดจั่งใด อืม ก่อนอื่นก็ขอบคุณคนที่เข้ามาให้กำลังแรงใจแล้วติดตามข่อยแล้วเด้อจ้ะเด้อขอบพระคุณอีหลีเด้อจ้ะ อันคนที่เขามาอันมาอันมาใหม่เนาะคนใหม่บ่เป็นหยังจ้ะเข้ามา สามสี่ มื้อเข้ามาช้าบ่เป็นหยังขอให้แต่มาเนาะจ้ะเนาะถ้าเห็นข่อยอั่นโผล่หัวไปบ้านหมู่เจ้านั่นล่ะเจ้าก็จังกลับมา อืมเพราะว่าข่อยนั่น ไปติดตามใหม่หลายอยู่จ้ะพี่น้อง ข่อยส่องหมดมื้อหมดคืนพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ข่อยเครื่องเดียวพี่น้อง อืม เฮ็ดมันก็อยากได้กันหมดซุคนพี่น้องเอ้ยยอดมันตกหวบหวบจังซี่เฮาก็หมดกำลังแรงใจเนาะจ้ะพี่น้อง อืม จักสิสู้อินไปเฮ็ดอีหยังแล้วพี่น้องเอ้ยเฮาก็เข้าใจว่าบ่อีหยังก็สร้างมันบ่ได้มาง่ายๆเฮารู้อยู่พี่น้องแต่ว่ามันลงหลายพี่น้อง มันลงหลายเกินเนาะจ้ะเนาะ ทุกมื้อซ้ำพี่น้อง กำลังใจมันก็หดหู่ไปคนเฮา คันมันขึ้นมามันชื่นใจคนเขามาติดตามเฮาเนาะจ้ะเนาะกดให้เฮานำจั่งซี้ เฮาก็สิมีกำลังใจสู้อยู่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอืมข้อยนั่นเข้าไปเบิ่งอยู่พี่น้องข้อยเข้าไปกดอีหลีอยู่พี่น้องเบิ่ง สามสี่ นาทีขึ้นไปพี่น้องข้อยก็เข้าใจว่าคนที่เขามาเบิ่งนั่นเขาบ่เบิ่งเฮา เขามากดคอมเมนต์มาเขียนเลยมันหายจากกันเขามาใหม่นั่นจ้ะพี่น้องเฮาก็ฮู้อยู่พี่น้องแต่ว่าพยายาม อันคันเขาก็ฟังอยู่พี่น้องแต่คนเขามาฟังอยู่ใหม่ๆก็อันเบิ่งซะก่อนเนาะจ้ะเนาะจั่งกดให้เฮาจั่งซี้มันจั่งบ่เสียบ่หลุด เพราะว่าโทรศัพท์ข้อยมันเครื่องเดียวข้อยก็ไปอยู่พี่น้องนำแล่นย่างแล่นนำ <laughs> ไปจั่งซั้นเด้พี่น้องเออ คนเฮามันมีความหวังกันสุผู้สุคนพี่น้องจ๋าอืม อยากได้อยากมีอยากเด่นอยากดังหมดสุคน แต่คันมันลงจั่งซี้เนาะจ้ะซุมื้อซุมื้อเป็นสิบเฮาก็อ่อนแรงหมดกำลังแรงใจอิหยังก็สร้างทุกคนก็ต้องเป็นจั่งซี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ ก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้ะคนที่ เอ้ยมาใหม่จั่งซี้ก็ สองสามมื้อสี่มื้อเข้ามาก็บ่เป็นหยังขอให้แต่มาเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณเด้อจ้ะที่เข้าใจนะจ้ะอืม แล้วก็มาเว้ามาจ่มซ้ำเก่าอันเก่านี่ล่ะพี่น้องเพราะว่าข้อยเห็นของเจ้าของยามใดข้อยตกใจยามนั้นพี่น้องเอ้ยขึ้นหลายลงละโอ้ยลงว่าซั่นคักพี่น้องขึ้นพวดพวดพวดมื้อเดียวลงตับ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 มื้อเดียวพี่น้องเกลี้ยงตับบ่ไปไสมาไสก็คิดเบิ่งติพี่น้องเฮ็ดมาสิพอปีแล้วเนาะจ้ะเนาะเออ ฝากไว้ในเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าสุผู้สุคนนั่นล่ะ เขามาซองกันนะจ๊ะเป็นกำลังแรงใจให้กันต่อกันนะจ๊ะเนาะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยจ้ะ ขอบคุณมากๆนะคะ